ได้จ้าแม่บานเลยค่ะ รถค่ะรถ
กินกันแล้ว
แม่ค่ะซึ่งว่าโทรศัพท์ตกเลยฉันสิว่าจังไหนเนาะ
หัวแตก ปากอ้า
ค่ะ
ได้กินเลยนาน
ค่ะ วิดีโอเลยล่ะแม่หนูไม่ได้ถ่ายภาพหรอก
ฉันโยนใส่ปากให้เลย เอาอ้าปากไปอ้าปาก
เป็ดมันกินแม่หนูป้อนแล้วค่ะมันกินอยู่
อ้าไว้อ้าไว้อ้าไม่อ้าไม่
อันนี้มันกินอยู่ได้แม่ของหนูป้อนมันผุ่น
อ้าไว้โอ้ย เดี๋ยวให้ตัวใหญ่ อ้าไว้ โอ้ย
ให้คนนี้มันจะกินง่ายจะกินไปไหน
อ้าปาก อ้าไว้
ปลาอ้าปากเขาไม่อ้าปากนะปลา
อ้าไว้อ้าไว้